ทอดจะดี ทอดดี ทอดกรอบแต่ต้องตากแดดนะ นี่เขาเรียกปลาใบไผ่นะ ทอดจะดี ทอดดี ทอดกรอบแต่ต้องตากแดดนะ แต่นี่เดี๋ยววันนี้จะลองทำสด ลองทำสดดู เป็นปลาน้ำอยู่น้ำตื้นพวกเนี้ย ปลาอยู่น้ำตื้น ทอดจะดี ทอดดี ทอดกรอบแต่ต้องตากแดดนะ แต่ เอามาคั่วไฟอ่อนๆ เดี๋ยวใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่คั่วเกลือ ใส่เกลือนิด ชูรสหน่อย แล้วก็ซอส รสดีหน่อย ชูรสนิดนึง ก็น้ำปลา แล้วก็ซอส ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อยมี ต้มส้มปลารวม มีปลาตาเดียว มีปลาเห็ดโคน อุ้ย หลายอย่าง อยู่ในหม้อเดียวเนี่ย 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 ต้มส้มปลารวม มีปลาตาเดียว มีปลาเห็ดโคน อุ้ยหลายอย่าง อยู่ในหม้อเดียวเนี่ย ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อยมี ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อยมี ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อยมี ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อยมี ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อยมี ก็ต้มเค็ม ต้มหรือทอดก็ไม่รู้ ก็ทีแรกก็ทอดนะ แล้วใส่น้ำหน่อย แล้วแถวบ้านเขาเรียกฮิปเค็ม ใบไผ่ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ มันไม่ค่อยมีบ่อยอะ ไอปลาชนิดนี้ประเภทนี้ไม่ค่อย